ดีกันนะ หนุ่มใหญ่ถีบรถรุดขอโทษสาวคู่กรณี จากกรณีพนักงานร้านสะดวกซื้อแจ้งความหลังถูกหนุ่มใหญ่อดีตคู่กรณีที่เคยขับรถเฉี่ยวชนกัน กระโดดถีบที่ด้านหน้าของรถ รวมถึงข่มขู่เจอที่ไหนจะเผารถทิ้ง สร้างความหวาดกลัวให้กับผู้เสียหายเป็นอย่างมาก ตามที่ได้เสนอข่าวไปแล้วนั้น ล่าสุดเมื่อวันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2565 พันตำรวจโทชัยเมธ ชัยวรรณรุจน์ รองผู้การฝ่ายสอบสวน สภ.ห้วยใหญ่ ได้เชิญทั้งเจ้าของรถคือนางสาวรุ่งอรุณ ปานชัย อายุ 36 ปี และนายธีระ ธรรมเนียม อายุ 51 ปี บุคคลที่ใช้เท้าเหยียบหน้ารถยนต์กระบะสีขาว ตามที่ปรากฏในคลิปวิดีโอของกล้องวงจรปิด เพื่อหาทางยุติกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น โดยได้สอบสวนหาข้อเท็จจริงในเรื่องของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นมานานนับปีแล้ว รวมถึงสาเหตุที่ฝ่ายคู่กรณีเจ็บแค้นจนต้องใช้เท้าเหยียบที่หน้ารถของคู่กรณีเช่นกัน ซึ่งกรณีของอุบัติเหตุนั้นได้ชดใช้ค่าเสียหายจนสิ้นสุดกระบวนการทางกฎหมายแล้ว แต่คู่กรณีก็คือนายธีระเกิดความไม่พอใจ ที่รถจักรยานยนต์ของตนนั้นจอดซ่อมหลายวัน แต่ไม่ได้รับค่าชดเชยในเรื่องของการจอดรถ ทำให้เกิดฝังใจประกอบกับมีอาการมึนเมาร่วมด้วย จึงขาดสติยั้งคิดทำลงไปตามที่ปรากฏในคลิปดังกล่าว ในเบื้องต้นทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ให้คู่กรณีทั้งสองฝ่ายพูดคุยเจรจากันจนเกิดความเข้าใจ ก่อนที่จะขอโทษขอโพยกัน โดยยืนยันว่าจะไม่เกิดเหตุการณ์เช่นนี้ขึ้นอีกครับ News24 ทิวากร กฤตมณี ภาพข่าว สามารถเมฆใจดีรายงาน